สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ เดี๋ยว มารีวิวขลุ่ยไม้ประดู่ลายเสือนะครับ คีย์ C นะครับ นี่ ไม้ประดู่ลายเสือคีย์ C เรานี้สวยมากนะครับ ลายเสือจริงๆเลยนะ เห็นไหมครับ กำลังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับไม้ลายในการทำขลุ่ยนะครับ สวยมากนะครับตอนนี้เป็นดากขลุ่ย ดากขลุ่ยก็ทำ ออกมาได้เนียนนะครับ สนิทเลยไม่มีช่องว่างนะครับ ตัวนี้เป็นปากนกแก้วนะครับตรงท้องขลุ่ย อันนี้เป็นท้ายขลุ่ย ขนาด 25 มิลนะครับ ลายสวยนะครับ ลายจริงๆสวยมาก ตัวนี้ถ้าใครสนใจขลุ่ยคู่นะครับ ตอนนี้ก็ทำรีวิวแบบ ก่อนหน้านี้จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะมีไม้ประดู่ลายเนี่ยคู่กัน คีย์ B flat ด้วย ถ้าใครสนใจทั้งคู่เนี่ยครับ ทักผมมาด่วนได้เลย นะครับ ก็จะลงคลิปของคีย์ B flat ก่อนนะครับ คีย์ B flat ทำคลิปไปก่อนหน้าแล้วนะครับ จำนวนจำกัดนะครับ เพราะว่าขลุ่ยไม้ของผมมีกระบวนการที่ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรก็จะไม่ได้มีออกมาเรื่อยๆไงครับ เพราะเราไม่ได้สต็อกไม้เยอะนะฮะ ไม้ต้องมีระยะเวลาต้องมี ช่วงเวลาในการพักตัวของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังโน้ต พื้นฐานก่อน แต่เดี๋ยวนะครับก่อนจะทำโน้ตพื้นฐานเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับ ไม้ประดู่ลายนะครับ มีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับ ประดู่แขก ประดู่หอม ประดู่อินเดียนะครับ ประดู่กำยาน ประดู่ลาย ประดู่ลายเสือ มันจะมีกลิ่นหอม กลิ่นหอมเหมือนกำยานนะครับ ประดู่หอมนะครับ ก็เป็นไม้ที่ ถ้าเรียกตามทั่วไปที่เขาเรียกกันก็คือไม้มงคลที่เขานิยมสะสมกันนะครับ ในเรื่องการทำเครื่องดนตรีหรือว่าเครื่องรางนะครับ ลายมันจะสวยมากเห็นไหมครับ นี่ดูใกล้ๆเนี่ย ตอนนี้นี่แสง พระอาทิตย์มันไม่มีแล้วมันจะ6 โมงแล้วนะครับ อาศัยแสงไฟก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ก็ผมทำมา2คลิปละ อันนี้เป็นคลิปที่3 เดี๋ยวเรามารับชมเสียงโน้ตกันนะครับ โน้ต ต่ำโน้ตสูง นะครับ ทั้ง Major Scale และก็ Chromatic นะครับ ต่อไปเสียงสูง นะครับเดี๋ยวลอง โครมาติกหรือ12เครื่องเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้ ระบายลมนะครับระบายลมให้ดูทั้ง เสียงต่ำเสียงสูง นะครับก็ประมาณนี้ระบายลม สบายนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังเพลง เพลงไม่ได้เตรียมมาซะด้วยนะครับเมื่อกี้เตรียมเพลง อื่นๆมา ลองเอาเพลงนี้ก็ได้นะครับเพลงอเจ้าเอ๋ยนะครับแต่ใช้ขลุ่ยคีย์ซีนะครับลองดูนะครับลองดูไม่ได้เป่านานเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นการเป่ารีวิวให้ได้รับชมเสียงขลุ่ยกันนะครับ ไม้ประดู่ แขกไม้ประดู่ลายประดู่ลายเสือนะครับ ท่านใดสนใจมีไว้สะสม สนใจมีไว้เป่านะครับมีไว้ฝึกเป่ามีไว้ไปออกงานโชว์นะครับนักดนตรี นักเรียนครูอาจารย์นะครับหรือว่าประชาชนผู้มีใจรักในเสียงขลุ่ยทั่วไปนะครับสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับขณะทำคลิปนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับทำคลิปประกอบการขายครับแต่ว่าข้ามวันข้ามคืนไปไม่แน่นะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับทางช่องทางที่ผมลงไว้ให้นะครับทาง Facebook ผมก็จะลงไว้สมเด็จฟองสมุทรนะครับสอเสือมอม้าสระเอดอเด็กชอช้างนะครับฟอฟันออ่างงองูสอเสือมอม้าสระอูทอทหารรอเรือสมเด็จฟองสมุทรนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็เพจ1ขลุ่ยบรรเลงนะครับเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็กลุ่มตลาดขลุ่ยออนไลน์โดย1ขลุ่ยบรรเลงนะครับเป็นภาษาไทยเหมือนกันแล้วก็จะลงในตลาดขลุ่ยด้วยตลาดซื้อขายขลุ่ยนะครับสมาชิกหมื่นกว่าคนเป็นเพจใหญ่ที่เราซื้อขายกันนะครับก็ขลุ่ยทุกเราที่ผมขายมีรีวิวหมดอย่างชัดเจนนะครับ ทุกท่านสั่งซื้อเนี่ยฟังรีวิวก่อน ตัดสินใจให้ดีนะครับเพราะการซื้อขายแบบซื้อไปขอคืนกลับไปกลับมาในงานฝีมืองานทำมือเนี่ยมันเสียราคามากนะครับหลายๆท่านนี่ซื้อไปแล้วไม่พอใจขอคืนได้ไหมส่งกลับมาใช่ครับเป็นขลุ่ยมือสองทันทีครับมันจะมีผลกระทบถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องสั่งซื้อนะครับถ้ามั่นใจแล้วค่อยสั่งซื้อนะครับ ก็มีรีวิวทั้งภาพทั้งเสียงอย่างชัดเจนนะครับแถมพู่สวยๆนะครับมีถุงขลุ่ยให้ด้วยแล้วก็ มีคู่มือตารางโน้ตไปให้ด้วยสำหรับคนที่ฝึกนะครับแล้วก็จัดส่งฟรี ไปรษณีย์ EMS นะครับ ส่วนใครจะให้ส่งเคอรี่นะครับเนื่องด้วยปัจจุบันเนี่ยขนส่งเอกชนเนี่ย ค่อนข้างระบบค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับเคอรี่เนี่ยถ้าใครจะให้ส่งเคอรี่นี่บวก100นะฮะส่วนแฟลชเนี่ยเขาไม่รับประกันสินค้าประเภทเครื่องดนตรีนะครับกรณีชำรุดหรือว่าหายเนี่ยหายระหว่างการจัดส่งเนี่ยเขาไม่รับผิดชอบนะครับผมรับผิดชอบไม่ไหวถ้าใครจะให้ส่งก็ต้องคุยกันก่อนว่าถ้าหายหรือแตกชำรุดอะไรเนี่ยผมไม่รับผิดชอบนะครับก็ ถ้าชัวร์ก็คือไปรษณีย์นะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าขนส่งเอกชนต่างๆนี่พากันขึ้นค่าส่งบ้างนะครับลดประกันบ้างนะครับอันนี้เจอกับตัวแล้วก็ เพิ่งแวบมาส่ง EMS ไปรษณีย์ได้สักพักละครับแล้วท่านใดสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับก็วันนี้3คลิปเลย3คลิปรวดเลยก็เป็นขลุ่ยไม้ ชุดนี้มีมา3เหลานะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะขลุ่ยไม้ผมนี่ ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับทั่วไปก็จะ นานๆทีแล้วก็เน้นจริงๆเลยนะครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ